ค่ะเด็กและผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้เกมการศึกษาก็เด็กจับคู่พื้นฐานกันหนึ่งบวกสองเท่ากับสาม อันนี้หนึ่งสอง อันนี้หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งอ่า เหมือนกันจับคู่เลยค่ะ ต่อไปค่ะหนึ่งสองสามอ่าสามกับสามนี้เหมือนกันจับคู่ค่ะ ต่อไปค่ะหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะคะสองเหมือนกันจับคู่ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าสองบวกสามเท่ากับห้านะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าห้าเหมือนกัน ต่อไปค่ะหนึ่งสองหนึ่งสองสองบวกสองเท่ากับสี่นะคะ เสร็จ อ่าเด็กเขียนชื่อชั้นเลขที่ประเมินตนเองผู้ปกครองประเมินส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ